คือผลที่เราได้ตอบรับจากการดูแลนะครับ การดูแลทุเรียนให้มีคุณภาพนะครับ ที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปลูกดูแลรักษา การตัดแต่งดอก ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งน้ำค้างต่างๆนะครับ ต้องตัดออกหมดนะครับ นี่คือผลที่เราได้รับ คือเราจะได้รูปทรงนะครับ รูปทรงที่สวยงามนะครับ รูปทรงที่สวยงาม นี้ คือถ้าเราลงกล่องนะครับ เราลงกล่องได้เลย เป็นเบอร์ที่ลงกล่องส่งออกต่างประเทศได้เลยนะครับ ลูกนี้คือได้ตรงตามตลาดต้องการนะครับ แล้วก็แก่จัดนะครับ แก่จัดนะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการดูนะครับ เราก็จะดูนะครับ ก่อนที่เราจะนำส่งให้กับผู้บริโภคนะครับ เราก็จะตรวจดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะนำส่งว่ามีท็อปไหมนะครับ มีรูหนอนไหมนะครับ ต้องสังเกตอย่างละเอียดนะครับ ด้านนอกจะต้องไม่มีรอยหนอนนะครับ ที่มาแคะกินเปลือกทุเรียนนะครับ เหมือนลูกนี้นะครับ ไม่มีรอยตำหนิ
อันนี้สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
นะครับ
ทุเรียนคุณภาพ
ก็อยู่ในลูกสวยพอดีประมาณ 3 โลครึ่งถึง 4 โล ตามที่ตลาดต้องการเลยครับ
โอเค ได้